ใครที่กำลังมองหาวิธีการสร้างแบบประเมินความพึงพอใจใน Google Form มาทางนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กริ๊งๆ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งจะมาบอกวิธีการสร้างแบบประเมินความพึงพอใจใน Google Form กันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ทำการเปิดเข้า Google นะคะ แล้วก็ทำการล็อกอิน Gmail ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะขึ้น เก้า จุดขึ้นมา ให้คลิกที่ เก้า จุดได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกที่ Drive ค่ะ จากนั้นก็มาเข้าที่คำว่าใหม่ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ Google Form แล้วก็เลือกแบบฟอร์มเปล่าค่ะ จากนั้นก็มาคลิกที่ฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ เราสามารถ Copy แล้วก็วางได้นะคะ จากนั้นก็มาคลิกที่ฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนชื่อฟอร์มให้นะคะ เป็นแบบในหัวที่เราตั้งไว้เลยค่ะ จากนั้นก็มาที่คำถามไม่ระบุชื่อนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะว่าจะเลือกเป็นแบบไหน คุณครูกุ้งขอเลือกเป็นช่องทำเครื่องหมายแล้วกันค่ะ อันแรกก็จะเป็นระดับชั้น ชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่ง เราก็ทำการ Copy ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ Copy แล้วก็วาง เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สอง เมื่อได้ระดับชั้นครบแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่เพิ่มคำถามกดเครื่องหมายบวกได้เลยค่ะ เขาก็จะเพิ่มข้อคำถามมาอีกข้อหนึ่งนะคะ ให้เรามาเลือกตรงด้านขวามือของเรานะคะ เปลี่ยนจากหลายตัวเลือกเป็น ตารางกริดหลายตัวเลือกค่ะ คลิกเลยนะคะ จากนั้นข้อคำถามตรงนี้นะคะ เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ เราจะเอาเป็นรายการประเมินระดับความพึงพอใจนะคะ ส่วนตรงแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะให้ใส่ตรงรายการใส่เข้ามาทั้งหมดเลยนะคะ สิบ ข้อ ทำการ Copy แล้วก็วางได้เลยค่ะ กด คอนโทรล C ใส่ข้อหนึ่งแล้วก็ คอนโทรล V ได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สิบ ข้อเลยนะคะ เมื่อทำการ Copy วางครบ สิบ ข้อแล้วนะคะ ตรงคอลัมน์ตรงนี้นะคะ เราจะต้องใส่ตรงระดับความพึงพอใจนะคะ อาจจะใส่เป็นตัวเลขหรือเป็นตัวหนังสือแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณครูกุ้งขอใส่เป็นตัวหนังสือนะคะ ของใครใส่เป็นตัวเลขก็อาจจะกำกับไว้นะคะว่า ห้า หมายถึงอะไร สี่ หมายถึงอะไรนะคะ เพื่อจะได้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราใส่คอลัมน์ครบแล้วนะคะ ก็จะมีมากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย แล้วก็น้อยที่สุดค่ะ จากนั้นเราจะเพิ่มคำถามสุดท้ายนะคะ ให้มาคลิกที่เพิ่มคำถามเช่นเดิมค่ะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนจากหลายตัวเลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะคะ เราจะใส่คำว่า ข้อเสนอแนะค่ะ ก็จะให้เขาเนี่ยตอบคำตอบสั้นๆนะคะ อ่ะอ่ะลืมบอกไปค่ะ ตรงระดับชั้นนะคะ เราต้องติ๊กคำว่าจำเป็นด้วยนะคะ เพราะว่าจะให้เขาจำเป็นต้องตอบค่ะ และก็รายการความพึงพอใจเช่นเดียวกันนะคะ จะต้อง ต้องตอบทุกแถวเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะนะคะ ไม่ต้องใส่คำว่าจำเป็นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะตอบข้อเสนอแนะหรือไม่ตอบก็ได้ค่ะ เมื่อได้แบบประเมินแล้วนะคะ เราก็มาทำการตั้งค่าเลยนะคะ ไปที่คำว่าการตั้งค่าค่ะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ทำแบบทดสอบไม่ต้องติ๊กนะคะ เรามาดูการแบบตอบกลับนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนถ้าต้องการให้จำกัดตอบเพียงหนึ่งครั้งก็ให้ทำการเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ แต่บอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเราจำกัดเนี่ย จะต้องทำการลงชื่อเข้าใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูกุ้งขอไม่ติ๊กแล้วกันนะคะ เพื่อจะได้ทุกคนสามารถเข้าได้เลยค่ะ ส่วนการนำเสนอนะคะ ข้อความยืนยันนะคะ ถ้าเราไม่ทำการแก้ไขนะคะ หลังจากกดส่งแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นคำตอบมาว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว งั้นคุณครูกุ้งขอกดแก้ไขลองดูนะคะ เมื่อกดแก้ไขเราสามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะคะ อาจจะพิมพ์คำว่า ขอบคุณสำหรับคำตอบ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนคำมาให้นะคะ เป็นขอบคุณสำหรับคำตอบ ส่วนอันอื่นก็ไม่ต้องเช็คเลยนะคะ แล้วก็ทำการกดส่งได้เลยค่ะ อ่ะอ่ะลืมบอกไป เผื่อใครอยากเพิ่มรูปด้านบนนะคะ ก็ให้มาที่ปรับแต่งธีมนะคะ ตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่เลือกรูปภาพค่ะ เราก็สามารถเลือกรูปภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณครูกุ้งขอเลือกภาพอันนี้แล้วกันค่ะ แล้วก็กดแทรกได้เลย เขาก็จะขึ้นภาพด้านบนมาให้นะคะ แล้วสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้สีโทนไหน แบบนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสีพื้นหลังนะคะ ส่วนบนหัวนี้นะคะ สามารถนำภาพที่เราทำการบันทึกไว้มาลงได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดส่งได้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเช็คอะไรนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้เขาเขียนอีเมลนะคะ เราก็มากดที่ลิงก์ค่ะ แล้วก็มาติ๊กที่ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง เขาก็จะตัดลิงก์ให้สั้นลงนะคะ แล้วก็กดคัดลอกค่ะ เราสามารถส่งลิงก์นี้นะคะ ไปให้กับคนอื่นในกลุ่ม ไลน์ กลุ่มแชท กลุ่มข้อความต่างๆได้เลยนะคะ คุณครูกุ้งขอทดสอบดูก่อนนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราเลือกเป็นระดับชั้นที่หนึ่ง อันนี้ขอลองติ๊กเป็นมากมากหมดเลยแล้วกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการกดส่งได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาคำว่าขอบคุณสำหรับคำตอบที่เราได้เปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นเรามาดูที่อันเดิมนะคะ ก็จะมีขึ้นคำว่าการตอบกลับหนึ่งนะคะ เราก็มาที่การตอบกลับหนึ่ง แล้วก็มาคลิกที่ลิงก์ไปยังชีตนะคะ แล้วก็ทำการสร้าง Spreadsheet ใหม่นะคะ กดที่สร้างได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้น Google Sheet มาให้แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้างแบบประเมินความพึงพอใจใน Google Form ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ